อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะคลิปนี้เนาะจะมาสอนเทคนิคการจำสูตรนะคะ เกี่ยวกับการบวกลบจำนวนเต็มบวกนะคะ ก็มีน้องๆเนี่ยถามเข้ามากันหลายคนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ก็คิดว่าสาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นจากที่เราเนี่ยจำสูตรไม่ได้เนาะ ซึ่งถ้าใครที่จำสูตรได้นะคะ การบวกลบจำนวนเต็มเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากเนาะก็คือถ้าหากเครื่องหมายหน้าตัวเลขต่างกันนำตัวเลขมาหักล้างกันใช่ไหมคะ แล้วก็ให้คงเครื่องหมายหน้าตัวเลขมากอ่ะมันจะมีแบบสูตรการท่องอะค่ะ วิธีการที่เราจะทำให้จำสูตรได้แม่นนะคะ ก็คือหนึ่ง มันมีสองกรณีเนาะก็คือหนึ่งเราจะต้องทำโจทย์บ่อยๆเนาะพอเราเห็นโจทย์บ่อยๆเราฝึกทำบ่อยๆเนี่ยมันจะจำได้อัตโนมัติเองนะคะ แต่ถ้าหากใครที่อ่าไม่อยากทำโจทย์บ่อยๆนะคะ วันนี้จะมีทริคเล็กๆน้อยๆเนาะช่วยให้เพื่อนๆหรือว่าน้องๆเนี่ยจำกันได้มากยิ่งขึ้นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะการบวกลบจำนวนเต็มนะคะ มันจะมีสองส่วนก็คือส่วนที่หนึ่งในส่วนของโจทย์เนาะส่วนของโจทย์เนี่ยก็คือเราจะต้องรู้ว่าเราเนี่ยจะต้องเอาโจทย์มารวมกันหรือว่ามาหักล้างกันนะคะ โดยทริคที่จะบอกในวันนี้นะคะ ให้เราเนี่ยดูเครื่องหมายนะ ถ้าหากเครื่องหมายหน้าตัวเลขต่างกันนะคะ อะไรที่มันมีความแตกต่างอะค่ะ ก็หมายความว่ามันเข้ากันไม่ได้ถูกไหมอ่ะพอมันเข้ากันไม่ได้ปุ๊บเราต้องเอาตัวเลขมารวมกันหรือว่าหักล้างกันคะ สิ่งที่มันเข้ากันไม่ได้ ถือว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะถือว่ามันเป็นอุปสรรคต่อกันเนาะก็ให้เราเนี่ยนำมาหักล้างกัน ถ้าหากว่าเราเจอเครื่องหมายที่มันไปคนละทิศคนละทางอะค่ะ อีกตัวเป็นลบ อีกตัวเป็นบวกแบบเนี้ย เออ มันก็เข้ากันไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะต้องนำตัวเลขทั้งสองตัวเนี้ยมาหักล้างกันนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเครื่องหมายมันเป็นแบบเดียวกันอะอย่างกรณีนี้นะคะ ถ้าหากว่าหน้าตัวเลขเนี่ยไม่ได้ใส่เครื่องหมายอะไรนะคะ ให้มีความเข้าใจตรงกันว่าคือเครื่องหมายบวกนะ ถ้าเป็นเครื่องหมายลบเนี่ยเขาจะใส่หน้าตัวเลขว่าเป็นลบ แต่ถ้าไม่ใส่อะไรเลยนะคะ แปลว่าเป็นบวกอ่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้อะค่ะ หน้าเลขสิบเป็นบวกใช่ไหม หน้าเลขสิบห้าก็เป็นบวก เครื่องหมายเหมือนกันใช่ไหมคะ พอมีอะไรที่คล้ายๆกันเหมือนกัน มันก็สามารถเข้ากันได้เนาะ เหมือนเราเนี่ยคบกับใครคนใดคนหนึ่งใช่ไหมคะ มีทัศนคติมีทัศนคติเหมือนกัน อ่ะ มันก็ไปกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยจะต้องเอามาทำไมคะ เครื่องหมายเหมือนกันก็ต้องเอามารวมกัน เครื่องหมายต่างกันก็ ทำไมคะ หักล้างกันเนาะ อ่ะ อย่างข้อนี้นะคะ เราก็จะหักล้างตัวเลขเนาะ ก็คือเอา สิบห้า มาลบออก สิบสาม นะคะ คำตอบจะได้เท่าไหร่คะ สิบห้า ลบออก สิบสาม ก็จะเหลือ สอง ถูกไหมอ่ะเราก็ใส่ไปเลย คราวนี้คำตอบนะคะ อันนี้คือส่วนแรกนะ คืออย่างแรกเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าเราจะเอาตัวเลขมาหักลบกันหรือว่าจะเอามารวมกันนะคะ ก็อย่างที่บอกให้ดูเครื่องหมาย ถ้าเครื่องหมายมันต่างกัน ก็ ให้เราคิดไว้ว่าอ่ะสองตัวนี้มีอะไรที่ไม่เหมือนกันแล้วนะคะ เราต้องหักล้าง แต่ถ้าเหมือนกันเมื่อใดนะคะ ก็แปลว่าเข้ากันได้ เข้ากันได้ก็คือรวมกันเนาะ คราวนี้ในส่วนที่สองก็คือส่วนคำตอบนะคะ ส่วนคำตอบอย่างแรกเนี่ยพอเราได้คำตอบปุ๊บว่าหักล้างกันเอามาลบกันได้สองนะคะ ส่วนเครื่องหมายของคำตอบเนี่ยจะเป็นอะไรนะคะ ให้ดูว่า ตัวไหนมีอิทธิพลมากกว่านะคะ ตัวนั้นก็จะคุมเกมอ่ะอย่างข้อนี้ทำไมคะสิบห้า เครื่องหมายหน้าตัวเลขสิบห้าเป็นบวกถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น อ่าบวกก็จะคุมเกมใช่ไหมคะคำตอบที่ได้ก็ต้องเป็นบวกเราจะเราจะเขียนว่าสองหรือว่าบวกสองก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นเครื่องหมายบวกเขาจะไม่นิยมเขียนเครื่องหมายด้านหน้าตัวเลขนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบสองนั่นเอง อ่ามาดูข้อต่อไปข้อนี้ง่ายนะคะ ก็คือสิบบวกสิบห้าเป็นเท่าไหร่คะก็เป็นยี่สิบห้าเราก็ตอบยี่สิบห้าปกติเลยนะคะอันนี้เครื่องหมายหน้าตัวเลขเป็นอะไรคะเป็นบวกเหมือนกันทั้งคู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำตอบมันก็ต้องบวกอยู่แล้วเนาะอ่ะมาดูข้อนี้กันบ้างข้อนี้อ่ะอย่างแรกนะคะมาดูซิเครื่องหมายหน้าตัวเลขเหมือนกันไหมคะเหมือนกันแปลว่าเข้ากันได้ก็นำตัวเลขมา รวมกันถูกไหมคะนำตัวเลขมารวมกัน ยี่สิบรวมกับสิบห้าได้เท่าไหร่คะก็ได้ยี่สิบ สามสิบ สามสิบห้าถูกไหม อ่ะสามสิบห้า ที่เคยบอกไปใช่ไหมคำตอบจะขึ้นอยู่กับอิทธิพลของตัวเลขนะคะ ทั้งสองตัวเป็นลบเพราะฉะนั้นอิทธิพลที่มันมีมากที่มันมีค่ามากก็คือลบนั่นเองนะอ่ะสรุปนะคะหลักการจำนะคะคำตอบที่ได้เนี่ยจะตอบตามอิทธิพลของตัวเลขนะคะคำตอบตอบตามอิทธิพลของตัวเลข ส่วนการที่เราเนี่ยจะรู้ว่าจะนำตัวเลขมารวมกันหรือว่ามาหักล้างกันเนี่ยให้ดูที่เครื่องหมายเนาะถ้าเหมือนกันก็แปลว่าเข้ากันได้ให้เอามารวมกันต่างกันแปลว่าเข้ากันไม่ได้ให้เอามาหักล้างกันนะคะอ่ะนำเทคนิคนี้ไปใช้นะคะเผื่อบางทีเข้าห้องสอบมันมีหลายเรื่องหลายวิชาให้จดจำเนาะถ้าเราลืมเราก็นำทริคนี้ค่ะ ไปจำในห้องสอบว่าคำตอบขึ้นอยู่กับอิทธิพลของตัวเลขนะคะดูว่าตัวเลขไหนมีอิทธิพลมากให้ตอบตามเครื่องหมายนั้นนะคะถ้าตัวเลขไหนมีอิทธิพลน้อยให้ตอบตาม อ่าถ้ามากก็ให้ตอบตามอิทธิพลของตัวเลขที่มีเครื่องหมายมากนั้นนะคะ โอเคค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นเทคนิคการจำสูตรนะ ส่วนถ้าใครอยากที่จะทำโจทย์เยอะๆนะคะ ลองไปดูในช่องได้เนาะ มีสอนแบบละเอียดเกี่ยวกับการบวกลบจำนวนเต็มนะคะ รวมถึงการคูณการหารด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะ บ๊ายบาย